คาถาดีมาแม่เคยถืกนำคนท้องมา ถูกจนว่าเพิ่นออกว่าซั่น
ถึกจนว่าคลอด
จ้าถูก
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้ผมพา เอฟ ซี มาตามแนวทางคนท้องนะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับล่าสุดแอดไมได้คาถาดีคาถาเด็ดมานะครับผมคุณแม่โทรมาบอกแอดไมว่าขอจังสี่เด้อถือทุกงวดถือตั้งแต่ท้องเดือนแรกจนฮอดเดือนสุดท้ายเพิ่นว่าโอ้นะครับเว้าแล้วมาใจขึ้นคักนะบ่ต้องเว้าหลายถามแอดไมก่อนบัดนี้สวัสดีแอดไม
เดี๋ยวนะจ้ะสวัสดีจ้า
อ่าสวัสดีคนท้องนะครับผมอ่าสวัสดีน้ำกันทั้งสองนะครับคือว่าได้คาถาดีมากบ่
จ้า จ้าได้คาถาดีมาคุณแม่เพิ่นโทรมาหา
อ่า นะ
เพิ่นว่าลองขอนำคนท้องเด้อแม่เคยถืกนำคนท้องมาถูกจนว่าเพิ่นออกว่าซั่น
ถึกจนว่าคลอด
จ้าถูกจนว่าจนว่าคลอด
ป๊า ดเพิ่นคือบ่โทรมาบอกแต่โดนๆเนาะ
จ้า
แต่งวดก่อนนี่เพิ่นฝันว่าไดแปดหาบ่ออกออกหกเก้า
จ้า
ปะปู่ก็บ่ว่าออกแปดหาหกเก้าเด้อก็บ่ว่าเนาะ
จ้าเป็นเป็นปริศนาอยู่เด้เนาะจ้า
สิถูกสามตัวเนาะ โอ้ยเฮาก็บ่สลาดเบิ่งเนาะเอาเอาเอาไหม
จ้า
ผ่านมาแล้วเอาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปเยอะๆนะครับผมพร้อมแล้วบ่แอนไหม
พร้อมแล้วจ้ะ
พร้อมแล้วบ่ฉีด
คนท้องพร้อมไป
พร้อมแล้วจ้า
อ่าพร้อมพร้อม
พร้อมที่จะเอาเงินให้ไป
อ่าพร้อมพร้อมพร้อมเอาถามกันถามด้วยเฮ็ดจังได
ลูกเกดลูกเกดเอ้ยมื้อนี้แม่ใหม่สิมาขอเงินอีหลาเด้ออยากไปซื้อขนมซูมิลินกับอ้ายข้าวปั้นกินเด้อมื้อนี้ตลาดนัดเด้อ
ขอให้แม่แม่ เอฟ ซี ไปกินน้ำแน่
ขอให้แม่แม่ เอฟ ซี กินนำแน่
กินน้ำกันทุกคนเด้อ
กินนำกันสู่คนสู่คน
เขาไปเว้าเองซะบ่เนาะ
มาบอกเองมา
เอาเอาเอาเว้าแอนไม่เว้าแอนไม่เว้ากำลังดีกำลังดีเอาดีๆเอาเอาตั้งใจตั้งใจ
จะมาขอโศกขอลาภอีหลาหั่นล่ะแล้วอีหลาก็ขอเงินแม่ใหม่สิขอเงินเนาะเห็นบ่แม่ใหม่สิขอเงินไปซื้อขนม
อ่าเอาไปซื้อขนม ให้แม่แม่ เอฟ ซ
ให้แม่แม่ เอฟีซี กินให้น้องมิลินกินน่ะน้องมิลินล่ะให้เอื้อยมิลินก็ไปเขาปั้นกินอีหลาออกมาก็สิได้กินน้ำอายอยู่เด้อเอาขอเงินแน่บาทนี้สิให้จักบาทได้กับเอาเงิน
อยู่นี่
สิให้จักบาทก็เอามาแล้วแต่สิให้
ฮึคนท้องว่าอยู่ดีๆก็ได้เสียเงิน
สิเป็นเหรียญก็ได้สิเป็นอิหยังก็ได้ขอแต่ว่าเราตั้งใจให้
เออ
ให้แล้วบัดนี้
โอ้
ให้มาแล้ว ได้แล้วเด้จ้ะ
ได้แล้วบ่
ใบแดงจึ่งครึ่ง
ใบแดงจึงครึ่ง
แดงอีหลีเด้นี่
แล้ว แล้วเอาจังใดบาดทีนี้
นั่นแล้ว
เอาจังใดบาดทีนี้เงินได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นบ่แม่นบ่
แล้วลืมถาม แม่นนับนับเบิ่งเงิน เพิ่นให้เท่าใดก็เอาไปซื้อเอาไปเท่านั้นล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
อ่ะ เอาให้ร้อยหนึ่ง
จ้ะ
มันก็เอาร้อยหนึ่งนี่แหล้วก็หนึ่งศูนย์ศูนย์เท่านั้นแหล้ว เนาะ หนึ่งศูนย์ศูนย์
ถ้าแม่ถ้าแม่ที่ว่าโทรมาเห็นคลิปก็โทรมาหาอีกแน่เด้อจ้ะคนท้องให้มาร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งเบิ่งเลขท้ายใบน้ำแหน่มามามาเบิ่งเลขท้ายใบน้ำ
แต่ว่าเลขท้ายไปน่ะเจ็ดหกแปด
เจ็ดหกแปด
จ้ะ
เอาเขียนให้สองชุดเลยก็ได้ เจ็ดหกแปดมันบ่ แต่เอามาเบิ่งไกลๆนะ เป็นรางวัลที่หนึ่งบัดนี้ โว้เลขงามตัวนี้ สี่ห้าสี่เจ็ดหกแปด สี่สี่ห้า สี่เจ็ดหกแปดเนาะมันมีอยู่เก้าตัว แต่เสียวหกตัวก็จะสี่ห้าสี่ เจ็ดหกแปด สวยอยู่เลข แต่อันนี้หนึ่งร้อยเนี่ย ใบแดงจึงครึ่งเนาะ โอ้ เอาไป เขียนให้สองชุดนะครับเขียนให้สองชุดแต่แล้วว่าให้ขึ้นเนี่ยบัดที่ไปซื้อขนมมาแบ่งกันบ่วันนี้เนี่ย
เท่านั้นแล้ว
คนท้องว่าเอาเฮ็ดจังซี่ก็เป็นมีตัวนี้มันว่าอยู่ซื่อๆก็เสียเงินตัวนี้ <laughs> อยู่ซื่อๆก็ได้เลี้ยงหมู <laughs> อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม อ่ามีคุณแม่หนึ่งท่านนะครับโทรมาหาแอดใหม่นะครับลองขอเบิงเด้อ แม่ขอถืกดูดูเพิ่นว่าถืกจนออกถืกจนคลอดเนาะ เพิ่นบอกให้ฟัง
มักบ่ มักบ่
บ่รู้แหล้ว
มักว่าจังหนึ่งศูนย์ศูนย์เนาะศูนย์ศูนย์เนาะ บ่แน่ดอกเนาะบ่แน่บ่แน่แต่ให้เพิ่นฝันก่อน เอาเอาไปเอาเขียนเอาเขียนตัวเลขก่อน เอามาเดี๋ยวนี้
ลูกเกดเอ้ย อีแม่เล็กให้เงินอันแม่ใหม่แล้วร้อยหนึ่งแม่ใหม่ก็บ่มีหยังหลายดอกก็มีแพมเพิร์สมาให้เด้อ แพมเพิร์สเด้อจ้ะ
แพมเพิร์สเด็กแรกเกิด
เด็กแรกเกิดใส่ได้ซองใบแดงมีทอนนะจ๊ะ
โอ้โห ซองใบแดงมีทอน
ซองใบแดงมีทอนจ้า
อ่ะเอาลงก่อนเอาลงก่อนเอา
เอ้า อ้าไปเอากลับบ้านเด้อลูกเกดเอ้
ใส่เพิ่นเพิ่นใส่ดีบ่แอดใหม่จังซี่รุ่นนี้คนใส่หลายบ่
ย ใส่หลายอยู่เด้อจ้ะ
แม่นบ่
จ้ะ
อืม
คนใส่หลาย
คน เป็นจังได
ฮะ
ก็จะว่าผลตอบรับโอเคบ่
ผลตอบรับดีแห้งง่าย
อืม
บ่เปียกบ่แฉะบ่ชื้น
ก็เลยลองมา
จ้า
ให้คนท้องคันดีแอดใหม่ก็จิซื้อให้อีก
เพราะว่าเห็นเห็นน้อง น้องออกกากะใส่ ตอนน้องออกกาน้อยๆน่ะ
อ๋อน้องออกัสก็ใส่
จ้า
อันนี้คือเด็กแรกเกิด
จ้าเด็กแรกเกิด
สองใบแดงมีทอน
จ้าซองใบแดงมีทอน
โอ้อันนี้จักชิ้นนี่
หก
ห้าห้าสิบหกชิ้น
จ้าหาสิบหกชิ้น
ห่วย ขันมางวดก่อนนี่แม่นได้สุกตัวนี้ ยังสามเจ็ดตัวนั้นสามถึงเจ็ดกิโลป่ะ
จ้า
เออยังสามเจ็ดเอาเอาแอดไม่โชว์ตัวเลขให้นะ
เสียงเพลงมาแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
อ่าไม่ได้ยินไม่เป็นไร
อ่ะอ่ะโชว์ตัวเลขโชว์ตัวเลข
จ้า จ้า
อ่ะสำหรับแนวทางคนท้องนะครับอันนี้คือ แอดไม่ นะครับได้ ได้คาถามาจาก คุณแม่ เอฟ ซี นะครับบอกว่า ขอเงินกับคนท้องเด้อแล้วคนท้องให้จักบาทให้เอาไปเสี่ยงโชคนะครับผมให้เอาไปเสี่ยงโชค นะครับผม
เอามา เอาแล้วเงินเด้
เว้ย
เงินเด้
เงินเอาแล้วไปที่นี่
เอาเงินให้แม่ใช่ไหม เหนื่อ
ให้ไผให้ไผ
ย จ้าโอกาบ
จ้าโอ้โอ้กราบกราบครับกองก้นแล้ว เอาเอาลงเอาลงเลยไหม
จ้า
ขอบคุณแอดใหม่นะครับผม โอ้ได้แล้วเมื่อบัดนี้
จ้าได้แล้วจ้า
แต่แต่ได้ยินแมวเพิ่นว่าเอาเงินนี่ได้ได้เท่าใดก็เอาตัวนั้นไปซื้อไปมันมาสิ
เนาะหลักก็คือวางสั่น
อืมเพราะว่าจำได้อยู่คิดว่าแม่นล่ะแต่เขาก็เขียนไว้สองชุดก็คือ ไอ้ อิหยังก็ เลขเลขแบงค์เลขธนบัตรแล้วก็ยอดเงิน หนึ่งร้อยบาท เอากันออกมาหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดจังไดปัดที
<laughs>
อ่ะลองดูลองดู
ดังผู้เดียวนี่แหล้วคันเหมือนหนึ่งศูนย์ศูนย์
ดังผู้เดียว <laughs> ดังผู้เดียวแล้วสิบ่มีผู้ซื้อนำเลขจังซี่
แต่ว่าล่ะสิไปลองลองซื้ออยู่นั่นได้อยู่
ซื้อรางวัลที่หนึ่งสิไปซื้อไว้อยู่นะเจ็ดหก
งามอยู่
เจ็ดหกแปดนะ สิไปซื้อรางวัลที่หนึ่งไว้อยู่หาเที่ยได้โชค สี่ห้าสี่เจ็ดหกแปดเจ้าฝ้าวซื้อเด้อสิเข้าไปซื้อในแอปก่อน
ไปเห็นอยู่ตลาดก็สิซื้ออยู่มื้อนี้
สิขอ แม่นแม่นตลาดบ่มีดอกหกตัวเขาไปซื้อในเป๋าตุงเป๋าตัง ไปซ่องหยังอีกเนาะบ้านนี้หัวสั่นแต่ทางหนึ่งได้หยังมาได้หยังมา จ้า
หรอจ้าก่อน
จ้าไป เนี่ยเนี่ย เอฟซีเอฟซี
จ้าสวย
นี่อยู่ในนี่ท่านผู้ชมมาแล้ว
สวัสดีจ้า
จ้าจ้าก่อน
มาแอร์แล้วจ้าสวยก่อน
หิวนมแล้ว จ้ายังไงจ้า อ้าวขอบคุณแอนไมค์ขอบคุณคนทองนะครับแนวทางก็ได้มาแล้วนะครับผม
จ้า สวัสดีจ้า
ไอ เอฟ ซี ท่านไหนที่ชอบก็หยิบจับลอตเตอรี่ได้เลยนะครับแต่ผมก็ขอไปจัดไว้จักสองใบก่อนเพื่อได้รางวัลที่หนึ่งนะครับเนาะ
จ้า
นะครับเลขธนบัตรสวยมากนะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ